เรามาเที่ยวที่วัดอุโมงค์กันต่อนะคะจอดรถที่ลานจอดรถนะคะ แล้วก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยเนี่ยเดินขึ้นเนินนะคะ ก็หอบนิดนึง
วัดอุโมงค์หรือสวนพุทธธรรมตั้งอยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพค่ะ เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่อยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่มากว่า เจ็ดร้อย ปีเลยนะคะ พาขึ้นไปนมัสการเจดีย์ที่ชั้นบนกันก่อนค่ะ ด้านบนเป็นเจดีย์ทรงระฆังค่ะ มีชั้นทรงกลมประมาณ สาม ชั้นนะคะ เหมือนกลีบบัวซ้อนกันอยู่ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะพม่าแบบพุกามค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมาเยี่ยมชมและสักการะได้นะคะ ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมานะ ตัวเจดีย์ถูกล้อมรอบด้วยกำแพงค่ะ มีบันไดนาคขึ้นลงอยู่ทางทิศใต้นะคะ พาไปเดินเล่นรอบๆวัดกันต่อค่ะ ซึ่งภายในวัดนี้ก็จะมีจุดสำคัญอยู่ตามบริเวณต่างๆนะคะ
อย่างเช่นตรงนี้คือเสาอโศกค่ะ เป็นเครื่องระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราช มหากษัตริย์ของประเทศอินเดีย ซึ่งมีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุองค์สีทอง ตั้งอยู่บริเวณหน้าทางเข้าอุโมงค์ค่ะ
ถ้าได้มาหน้าฝนจะมีมอสขึ้นเต็มกำแพงเลยค่ะ สวยงามมากๆ แต่เตยมาหน้าร้อนนะคะ ก็จะได้บรรยากาศประมาณนี้เนาะ ก็สวยไปอีกแบบค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์หนึ่งนะคะ ที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปเช็คอินกันค่ะ ภายในอุโมงค์เป็นช่องทางเดินเชื่อมต่อทะลุถึงกันทั้งหมดเลยนะคะ จะเห็นว่าทางเดินในอุโมงค์ได้เจาะช่องสำหรับจุดประทีปให้เกิดความสว่างเป็นระยะนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เขาได้ทำเป็นโคมไฟไว้ที่ทางเดินแทนแล้วค่ะ นอกจากนี้ภายในอุโมงค์ยังประดิษฐานพระพุทธรูปตามมุมต่างๆให้ได้สักการะบูชาค่ะ รวมทั้งยังมีจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ให้ได้ชมอีกด้วย วัดอุโมงค์ก็เป็นวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่นะคะ มีเอกลักษณ์งดงามไม่เหมือนใครค่ะ บรรยากาศร่มรื่นสงบมากๆค่ะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากแนะนำกันค่ะ ถ้าใครได้มีโอกาสขึ้นมาเชียงใหม่นะคะ ออกจากวัดอุโมงค์มาแล้วก็ไปต่อกันที่บ้านข้างวัดนะคะ เป็น community mall พื้นเมืองค่ะ ห่างจากวัดแค่หนึ่งกิโลกว่าๆนะคะ ขับรถประมาณแค่ห้านาทีเอง จะบอกว่าเป็นชุมชนที่ชิคมากค่ะ บรรยากาศ art สุดๆนะ ใครสนใจเนี่ยติดตามได้ในคลิปถัดไปเลยค่ะ อี พี นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันที่คลิปหน้าเลยค่ะ ที่บ้านข้างวัด